สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องคำสาวผู้ไทยสำหรับมื้อนี้สาวคำกะสิมาอั่น ปูกต้นมะพ้าวเนาะพี่น้องเพราะว่าอันมื้อนี้เป็นอัน มื้ออันฝนตกเนาะแต่เช้าๆพุ่นแหละพี่น้อง อันดินก็เลยซุ่มๆแน่นะสาวคำก็เลยว่าสิมาปูกอันกกพร้าวเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ไปกันเลย ตอนนี้สาวคำก็กำลังย่างไปเอากกพร้าวเนาะ พี่น้องเพราะว่าอัน ไปเอาเงาะมะพร้าวนะพี่น้องมาปลูก แต่อันนี้กะแมนอึบอึบ หากมันก็ออกแล้วเนาะพี่น้อง เด้ หากมันสีออกขยะอยู่เนาะเพราะว่ามันปุ้งเงาะหึงนั่นนะ ก็มะพร้าวเต้เลยพี่น้อง มันเต้ๆนึงก็เป็นมะนะ กาไว้เต้หึงหึงเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็เอาไปปลูกกันเลยเนาะ มีกระหะมัน ว่าสิไปปลูกแคมโซนพุ่นละเนาะทุกคน ฝนหากระตกหญ้าเลยเนาะ ฝนตกวังเช้าๆนี่ฮะนะ น้ำหลายหลายทุกคน ตอนนี้ก็ยังมืดครึ้มอยู่เนาะก็เลยว่า เออ หาอันกกพร้าวมาปลูกก่อนเนาะ เพราะว่าอันปลูกตอนช่วงที่ว่าดินมันซุ่มเด้เนาะ มันก็สิบ่แห้วค่ะทุกคน มันก็สิติดเลยเนาะ ปลูกว่างนี่แหละเนาะทุกคน นี่ปลูกมองนี้เนาะ เสาคำกะว่าสิปลูกมองนี่แหละ ต้น ต้นพร้าวไว้นี่ก่อนเนาะว่าสิขุดขุมก่อนเนาะ สำหรับตอนนี้นี่สาวคำก็กำลังเริ่มสิอัน ขุดขุมปูกต้นมะพ้าวเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาขุดขุม กันเลยเนาะ ขุดกว้างๆเติบเนาะทุกคน มีแต่หมด สำหรับตอนนี้กะขุดขุมแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็ว่าสิเอามะพร้าวลงเลยเนาะเพราะว่าขุดประมาณอันโท่มหน่วยมะพร้าวเนาะพี่น้อง กะสิเอามะพร้าวลงเลยหั้นนะ ตอนนี้กะเอา เอากะสิมาปลูกมะพร้าวเลยเนาะ มะพร้าวลงประมาณนี้เนาะทุกคน แม่เขาก็สิเอาดินถมถมเลยเนาะ ประมาณนี้เนาะ ดินถมเลย ตอนนี้กะกำลังกวาดดินถมเนาะพี่น้อง และสำหรับตอนนี้เนาะพี่น้องสาวคำก็ได้ปลูกอันต้นพร้าวแล้วเรียบร้อยเนาะเพราะว่าอันเดี๋ยวพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้มันฝนตกเด้เนาะแล้วก็ช่วงนี้ก็ฝนตกดีแน่สาวคำก็เลยเอาต้นพร้าวมาปลูกเนาะเพราะว่าอันช่วงในฝนตกเนาะมันก็เลยสิติดเลยนะพี่น้องก็ปลูกไว้เนาะแถวแคมโฮนี่แหละพี่นี่เป็นกะประมาณนี้เนาะพี่น้องแล้วเรียบร้อยต้นพร้าวก็ได้พี่น้องมื้อนี้เนาะอันสาวคำกับปลูกสองต้นได้พี่น้องต้นต้นหนึ่งก็อยู่นี่เนาะพี่น้องตัวนี้ปลูกเสานี่เนาะเดี๋ยวพี่น้องก็ไปเบิ่งต้นนี้เนาะกับปลูกแต่หึงอันนี้ตัวนี้ปลูกปีแล้วนี่เนาะพี่น้องกาเยอะได้แล้วเนาะพี่น้องตัวนี้เนาะแม่นปลูกแต่ปีแล้วเนาะเมื่อเช้านี้นะเอาพูยเซอร์พี่น้องเด้บอลสำคัญเซอร์พูยนี่เนาะพี่น้องจากที่ว่าปลูกอันต้นพร้าวแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องตอนนี้สาวคำกับสิพาพี่น้องไปเบิ่งกอลูกไม้สาวคำเนาะกอลูกไม้เลี้ยงน้องแล้วก็กอหน่อไม้อันกอหน่อไม้หวานเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ไปกันเลยตอนนี้สาวคำกับพาพี่น้องไปเบิ่งกอลูกไม้หวานเนาะพี่น้องหากระปุได้ว่างสองทิศนี่แหละพี่น้องอันนี้ก็แม่นกอลูกไม้หวานเนาะมันลักษณะอันหน่อมันมันจะคือหน่อไม้ไผ่บ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยหน่อเยอะๆเลยพี่น้องเอ้ยบัดเวลามันเกิดหน่อหนนะเดี๋ยวเบอร์มันกะเยอะเนาะพี่น้องมันเบอร์มันกะจะคือเบอร์อันไม้ไผ่บ้านเนาะพี่น้องแต่อันนี้ก็แม่นกอลูกไม้หวานเนาะพี่น้อง หากะเริ่มปลูกได้สองทิศ แลเฮามาเบิ่งกอ อันนี้ก็กอลูกไม้บงเนาะพี่น้อง ปลูกได้ปีหนึ่งแล้วได้พี่น้องตัวนี้เนาะ นี่ก็กอลูกไม้บง หากะเริ่มเยื่อเนาะพี่น้อง เดนอมันก็มีแล้วได้พี่น้อง เด้เด้เด้หนอออกแล้วออกหนอแล้ว เพราะว่ามัน ฝนตกแล้วเด้เนาะพี่น้อง บนก่อลูกไม้ก้อนแบบนี้เด้พี่น้อง เด้เนาะ เด้เกิดหนอแล้วพี่น้อง หลังจากเบิ่งก่อนนั้นแล้วมาเบิ่งก่อนนี้เนาะพี่น้อง ก่อนนี้อยู่เนอร์สวนพักเนาะพี่น้อง เบิ่ง อันนี้ก็ก่อเยอะเติบแล้วเนาะปลูกพร้อมกันกับก่อวางกีนี้เนาะ อันนี้ก็แม่นก่อลูกไม้บงเนาะพี่น้อง มันอยู่เนอร์สวนพัก มัน ไปกะสิพาพี่น้องไปเบิ่งก่อลูกไม้เลี้ยงน้องเนาะพี่น้อง นี่แม่น แทนแทนมาหอดแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็แม่นก่อลูกไม้เลี้ยงน้องเนาะพี่น้อง อันเพราะว่าอันก่อลูกไม้ตัวนี้เสาคำฮักแกงตลอดเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นกะอ้อตลอดเนาะ ถ้าเอาหดน้ำดูๆแห้งอ้อเนาะพี่น้อง สูงนี่ก็อ้อหลายหลายเนาะพี่น้อง อันเมื่อวานนี่ก็ฮักแกงแล้วนะพี่น้องเอ้ยสองหน่อเลยพี่น้อง เด้ตัวนี้ก็ เด้นะ ตัวนี้ก็เนาะพี่น้อง มีสองแหน่งเนาะพี่น้อง อันนี้ก็หน่อมันเยอะเด้พี่น้อง นะมีแต่หน่อเยอะๆแล้วก็ หน่อนี้เนาะพี่น้อง ปลูกได้สองปีแล้วได้พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ตัวนี้เนาะ เยอะ อันนี้กระแหนงมันเนาะพี่น้อง แหนงสีขยะอยู่พี่น้อง เด้ แหนงตัวนี้งามๆเนาะพี่น้อง แกงคือละแซ่บ อ่อนอร่อยอยู่แหละเวลาซื้อยานางแล้วกันเนาะ นี่เฮามาเบิ่งหน่อนี้เนาะพี่น้อง งามๆนะพี่น้อง หากระพ้นขึ้นตะดินเนาะพี่น้อง แต่กะตัวนี้กะแม่นกอลูกไม้บงเนาะพี่น้อง กอลูกไม้บงคือการกอลูกไม้บงได้อันสามกอแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าเสาคำปุอยู่ในเฮือน ประมาณสามกอแล้ว พี่น้อง แม่นกกตาวเนาะพี่น้อง กกตาวไว้ ปลูกไว้ละกัน เอายอดมันจ้ำแจ่วเนาะพี่น้อง จ้ำแจ่วปลาแดะและหรือว่าสิแกงก็ได้เนาะแซ่บคือกันเนาะพี่น้อง โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้กะ พอสำนี้ก่อนเนาะต่อไปกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กะ บ๊ายบาย